넷마블
สวัสดีท่านผู้ชมกัน ที่เล่นเกมเศรษฐีกันทุกคนนะฮะวันนี้ก็พบกับผมใน Killer Channel ครับ วันนี้ก็พบกับ เกมเศรษฐี กับอีเวนต์ผลไม้ไข่หลอนนั่นเองก็คืออีเวนต์ เพชร Festival โอเค ผมก็ไม่มีเพชรมาจับหรอกนะฮะเพราะว่าเพชร ตอนนั้นมีอยู่40ก็จับไปหมดแล้ว แล้วก็ได้มาอีก40ตอนเล่นก็จับไปหมดแล้วก็คือหมดแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่2หรือไม่ก็เหลืออยู่0แต่ทำไมมันไม่มาสักที เอาให้ตายเกมค้าง ตอนนี้อาจจะดูเสียงแปลกๆนะเพราะว่าเป็นหวัด เอาให้เด้งเฉย โอเค เอาใหม่เมื่อกี้มันเด้งนะฮะ ขออภัยกันด้วย อันนี้เก็บไว้นี่แหละไม่ต้องปัด โอเครอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งโอเคอย่าเด้งนะมึงนะ โอเคครับก็ตอนนี้มีศูนย์เพชรตามที่บอกไว้แล้วก็ อันนี้อะไรวะอันนี้เล่นหนึ่งตาเล่นไปแล้วเมื่อเช้าใช่ไหมวะ โอเคได้แล้ว50,000โอเคครับก็ตอนนี้เปิดลูกบาศก์แป๊บ ลูกบาศก์ยังมีอันเดียวเลยดูจากการว่าได้เล่นน้อยมาก แต่นะครับแต่ โอ้ได้ เปิดตัวนี้หนึ่งอันเอาให้หายไปไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึง การหายโอ้นี่ไง ได้เงาะครับก็มา ก็โอ้ย มันเป็นอีเวนต์เนี่ยอีเวนต์เรียกว่าอะไรนะอีเวนต์สะสมการ์ด ด้วย เพื่อเอามาแลกพวก นี้นะฮะ โอเค ตอนนี้มีกล้วยอยู่ทั้งหมด5แล้วก็มีแก้วมังกร3ทุเรียน2เราจะแลกเป็น การ์ดเหรอการ์ดก็ ไม่เอาจะเป็นเอาจี้เพราะว่าจี้ผมมีแต่จี้กากๆนั่นเองฮะ โอเคเรามา อัพรางวัลกันเลย โอเคครับรับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยากได้คือมังคุดนั่นเองโอเคเปิดครับ ลุ้นเล็กน้อยครับลุ้นไม่เล็กน้อยลุ้นมากเลยครับ ฟิง กูบีแล้ว แล้วก็มาไม่บอกเลย จะบอกรหัสนี้ไหมนะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ นี่หมดรหัสแรกไม่ได้แล้ว ขาดกล้วยอีกหนึ่งกันนะ โอเคก็มาที่ตั้งค่า ขวามือแล้วก็ตั้งค่าโอเคแล้วก็เลื่อนลงมา คูปองครับ วันนี้เป็นวันที่1 กันยาครับ ไปที่เว้นคูปองรายวัน ครับใส่คูปองไปเลย อันนี้คูปอง ครับ ONEMOREROUND one more อะไรไม่รู้เว้ยโอเคครับกดตกลงครับ เราจะ stop แล้วก็ จำก่อนก็ได้ฮะโอเคตกลงครับ ตกลงดิ ตกลงแล้วนะเนี่ยกดไม่ได้ โอเคครับคุณได้แล้ว10คูปองของขวัญแล้วโอเคครับกดกลับ มาใช้ที่กล่องของขวัญนะ แล้วเราก็จะได้ลูกบาศก์โบราณมา โอเคมาที่ไม่มีเพชรเปิดครับจังหวะนี้ รอ1 นาทีฮะ ผมว่าคงรอกันได้เพราะว่าเพชร1อัน ยังไม่มีใช้เลยนะคือ ช่วงนี้โอ้โหขาดแคลนเพชรมาก โอเคครับรหัสจำได้ไหมจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปแล้วก็ stop ก่อนนะฮะ มาดูกันเนี่ย ไม่ใช่ดิ อีเวนต์การเล่นนี่ฮะเอาให้มันเอ้ยนี่เท่าไหร่ ได้10เพชรครับเล่น4ครั้งโคตรกากครับ แต่จริงถ้าแรกเป็นการ์ดนะ โอ้ การ์ดแบบมันเยอะไปอะดูดิเดี๋ยววะ เนี่ย S บวกเดเนียลจินนี่เทมิวเทพีพีเทพีมิว เทพีมิวสมัยเรน่านี่ก็อยากได้ดักอาเทน่านี่ก็อยากได้อยู่นะ อันนี้จาดามาแอดคิกแอดดิกไม่ฮะ ชุดออฟดาร์กแม่ทัพโจรออฟดาร์ก คันที่ได้ชุดว่ายน้ำจีฮีโร่จีฮีโร่ค่ะจีฮีโร่ชุดว่ายน้ำยูนาโอ้โหเป็นหวัด พูดไม่ชัดครับคือน้ำมูกเต็มจมูก โอเคกดกลับ คือพูดยากมากฮะต้องพูดทางปาก โอเคเปิดได้แล้ว โอเคครับ ขอให้ได้เพชรเถอะ โอ้ครับได้การ์ดครับ S จุด S บวกครับ บอกเลยดีอีกแล้วครับ เปิดดิแต่ว่า เดโมอีร่ากากมากครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยไปแล้วนี่ไงอีเวนต์ครับ ไปแล้ว